งั้นแหละไม่คิดว่าจะได้จริงๆ ก็ขึ้นไปนั่งสวยๆบนเครื่องกันไปนะคะ พอ landing ถึงที่หมายก็ไปรอรับกระเป๋าที่สายพาน แต่สิ่งที่ออกมานะคะ นอกจากกระเป๋าเดินทางแล้วก็ยังมีกล่องของขวัญจากซานต้าที่ขอกันไปด้วย เล่นให้ผู้โดยสารเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันเลยค่ะ บางคนนะถึงกับร้องไห้เลย ผู้บริหารสายการบินเวสเจ็ตเผยว่าโปรเจกต์เก๋กูดนี้นะคะ ก็มีที่มาจากการที่พวกเขาเนี่ยอยากทำแคมเปญแปลกใหม่ที่ไม่มีใครทำมาก่อน และเห็นว่าการมอบของขวัญเป็นการส่งความสุขในช่วงคริสต์มาสอยู่แล้ว ที่สำคัญยังแสดงให้เห็นว่าทางสายการบินใส่ใจกับลูกค้ามากแค่ไหนด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่มอบความสุขให้กับลูกค้านะคะ แต่สายการบินยังตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้ออกเผยแพร่ด้วยค่ะ และทันทีที่มีคนคลิกชมทะลุ สองแสน ครั้ง ก็จะร่วมกับองค์กรการกุศลโรนัลด์แมคโดนัลล์ให้ครอบครัวและเด็กยากไร้ได้ขึ้นเครื่องบินฟรีด้วย ซึ่งตอนนี้บอกเลยค่ะว่ามีคนคลิกชมแล้วมากกว่า หก ล้านครั้งค่ะ เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวค่ะ นอกจากผู้โดยสารจะ happy แล้วสายการบินก็ได้นะ คนที่ดูคลิปนี้ก็อยากจะมาใช้บริการ เรียกว่าเป็นแผนการโปรโมทที่ล้ำจริงๆ
ขอบคุณพี่แป๋วด้วยนะครับแม่ดูไปก็อมยิ้มไปอยากจะเดินทางกับสายการบินนี้บ้างนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศครับ วันนี้เราจะไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับพอลวอลเกอร์ครับ ในพิธีฝังร่างของเขาที่สุสาน Forest Lawn Memorial Park ครับ
ครอบครัวญาติและเพื่อนสนิทราว สี่สิบ คนของพระเอกคนดังพอล วอลเกอร์ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไปเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน เดินทางมาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้าย ก่อนนำร่างของดาราดังฝังที่สุสาน Forest Lawn Memorial Park รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ใช้เป็นที่ฝังศพของเหล่าคนดังฮอลลีวูดหลายต่อหลายคน โดยพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายและเป็นส่วนตัว งานนี้เว็บไซต์ gossip ดัง ที เอ็ม ซี ยังอ้างว่า ในพิธีมีภาพธงชาติอเมริกาพับเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อเป็นการให้เกียรติกับดาราดังอีกด้วยค่ะ ส่วนแมคคูเล่คอลกินวัย สามสิบสอง ปี อดีตดาราเด็กที่แจ้งเกิดจากหนังดัง Home Alone ที่แทบจะไม่มีงานแสดงให้แฟนๆ ได้ดูกัน จริงๆ แล้วเพราะว่าเขากับเพื่อนๆ แอบซุ่มทำงานเพลงกันอยู่ค่ะ โดยใช้ชื่อวงว่า The Pizza Underground แม้จะไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่โต แต่ก็เป็นความตั้งใจที่อยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยล่าสุดก็ได้ขึ้นโชว์สดเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในมหานครนิวยอร์ก แถมเมื่อแสดงจบก็ยังเสิร์ฟพิซซ่าให้คนในร้านได้ทานฟรี เพื่อให้สมกับชื่อวง The Pizza Underground ค่ะ ปิดท้ายด้วยดาราสาวปากกว้างจูเลียโรเบิร์ตส์ ดาวเด่นในงานรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ August Osage County ผลงานเรื่องล่าสุดที่เธอแสดงนำ งานนี้จูเลียที่กลับมารับงานแสดงอีกครั้งหลังหายหน้าไปนานบอกว่า ตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาที่มหานครนิวยอร์กอีกครั้ง โดยเฉพาะที่โรงหนัง Ziegfeld เพราะทำให้เธอย้อนนึกไปถึงสมัยอายุ สิบเจ็ด ปีที่ตัดสินใจมาเริ่มแสวงโชคที่นิวยอร์กค่ะหนัง August Osage County สร้างจากละครบรอดเวย์ชื่อดังเมื่อ หก ปีก่อน และเคยคว้ารางวัลพูลิเซอร์สาขาละครมาแล้ว เล่าเรื่องราวของสามพี่น้องที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเพราะครอบครัวกำลังเผชิญวิกฤตหนัก หนังมีคิวฉายวันคริสต์มาสนี้ค่ะ
ช่วงหน้านะครับการันตีความฮาจากมาดามสุได้เลยนะครับมาพร้อมกับ DJ เอกกี้แต่ว่าตอนนี้เราจะปิดเบรกกันด้วยคำอวยพรจากคนบันเทิงที่อวยพรเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมครับเริ่มทุกวันด้วยความสดชื่นครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมดีเจอ้นนะฮะจากคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM นะครับ ปีใหม่นี้ต้อนรับปีมะเมียนะครับ ขอให้ทุกคนนะฮะสมหวังทุกประการนะครับ แข็งแรงนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานในปีต่อไป เก็บเงินให้ได้เยอะๆเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะฮะขอปีใหม่นี้ทุกคนสดชื่นสดใสตลอดปีครับ
ปีใหม่ปีนี้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับ เพราะนอกจากที่เราจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ